นี่ครับลูกหลวงพ่อฉันสมอครับจากวัดหมูอักษรสวรรค์ครับ
คุณนายคุณเอ็มคุณเอสนะครับคุณเอสคุณอ้อคุณต้นใจแอน
ป้าแป๊วก็มาด้วยนะครับผม
มาแป๊วนะครับอ่ะดูหลังครับมาหนาๆหน่อย นะครับเราพี่น้องกันนะครับช่วยๆกันดูหน่อย
หัวตัวสามครับ
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเดี๋ยวฮะเดี๋ยวนิดนึง จับดีๆนะครับจับดีๆเลย อย่าปรับบ่อยนะดึงให้อยู่ก่อน
ช้า
เด็กด้วยเด็กนะอย่าให้มีช่อง